มันร้อนข้างใน
มีผมต่อ
ไม่ได้ใส่ชุดนี้ไปงานค่ะ
หนูจะปล่อยตรงเหรอหรือ
พี่อะตอมวันนี้รถติดนะคะทุกคนอะตอมกำลังไปเดี๋ยว
จบ เดี๋ยวเราต้องไป ก็เลยเอาแบบนิดหน่อยให้มันเข้าทรง
เอียบเท้าทำไมเนี่ย
เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์
Yeah. อะตอมสวยมาก thank you ตอนมีงานอะไรตอนมีงานรณรงค์สูบบุหรี่ รณรงค์งด สูบบุหรี่เอ๊ะ
แปลกๆหนูว่าแปลก
รณรงค์งดสูบบุหรี่ใช่
ๆได้รอบนอก
ลูกแก้วอยู่หน้าบ้านนะคะทุกคน
เปียก
งดใช่งดงดงด อะตอมวิ่งคือ ทำไมมันเสยจังเลยอะ บ้านนี้เขาตั้งกล้องกันแบบ
ก็ตั้ง
แต่มันจะคว่ำหรือเปล่า ปิงปิง
หนูเย็บเข้าไป
แต่ดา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 
เดินจนสะดุดล้มมัวแต่มองเธอ
ไม่มองทาง
หันหันหันหน้าไปหาตอง
หันหน้าไปหาตอบ
เห็นปะ
เห็นอะไร ไม่เห็น
ต้องหันหน้ามาหาตอมสุดท้ายต้องหันหน้ามาหาตอมจริง
ไม่เพราะว่าพี่ตัวใหญ่พี่ติดเสา
จบจบ
ทุกคนเดี๋ยวจะไปแล้ว
ใช่ครับ
ใจเย็น เขาบอกให้อันดามาเข้ากล้องหน่อยมาสับตัว เปลี่ยนตัวเป็นตัวเป็นตัวไปค่ะ
ต่อไปจะเป็นอันดาลูกแก้ว
อุ๊ยจะเป็นอันดาลูกแก้วแล้ว
คนอื่นไม่ต้องเล่นวันนี้ให้แต่อันดากับลูกแก้วเล่นเยอะๆของอะตอมกับของปิ่นเสร็จแล้วค่ะ
เย้ เย้
เย้กลับบ้าน
พรุ่งนี้เราเจอกันกี่โมงคะ บ่าย
สี่โมง
บ่ายสาม
ครึ่งแล้ว
สี่โมงเจอกันที่ไลฟ์นะคะทุกคน
Hello สี่โมงเจอกันที่ไลฟ์นะคะเมโลป๊อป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 
อุ้ยอุ้ยมะม่วง มะม่วงมะม่วงมะม่วงมะนาวมะพร้าวส้มโอ
ฟักแฟงแตงโมชัยโย
ทุกคนต้องเห็นหน้าแซน ทุกคนมาดูหน้าแซน
ทำไมอ่ะ
เมื่อแซนเจอปิ่นดาตอนแซนหน้าเป็นอย่างนี้
เอ้ย ผมสวยละ
แฟนแฟนจะไปแล้วนะ
ผมสวยละ
แฟนต่อแล้วนะแฟนอ่ะ
สวยตอนสวยตอนถ่ายเสร็จ
เฮ้ย
อุ้ย
อะไรนะโอ้ย
โชคดีนะ
อะไรนะ บอกว่าแฟนแฟนจะไปแล้วนะ
ฉันไปไหนอ่ะ
พูดเล่น
โชคดีนะ
ในเรื่องไงในเรื่อง
ดีใจด้วยนะ
อ๋อแซน ดีเจอ
อ่ะแล้วปิ่นจะทำยังไงปิ่นจะทำยังไงเขาบอกว่า
น้องบอลทำไม ทำไมชอบมีแฟนสวยอ่ะ
ว้าย
คือไม่รู้เรื่องอะไรนะมึงยังไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวคนไหนสวยอะมีแต่คนหล่อ
ว้าย
เร็วเร็ว เร็ว
ถูก ถูก ถูก
ถูกเก็บของก่อน เก็บของก่อน
เก็บของให้ด้วยได้ไหม
เติมพลัง
แกหลอกล่อใครไม่ได้หรอกแฟนบอกเลย
พี่แพตตี้ เหนื่อยไหมคะ
เก็บของ
ไม่เอา
อร่อย
เลย
เยอะเหรอเยอะปะ
เย็นเย็นสดชื่นค่ะ
ไม่ไม่กล้ากินเลยทำไมมีอะไรในนั้น
ทั้งหมดนี้ ไม่เยอะ
ไม่มีอะไรค่ะ
เก็บของแป๊บหนึ่งนะทุกคน
ไม่มีอะไรเลยเนาะอร่อย
แฟนไม่เคยเอาน้ำให้พี่กินเลย
อุ้ยอุ้ยกุ้งชิมหรือยังคะ
เขาไม่เคยเอาให้พี่กินเลยพี่
ว้าว
ไม่หนูรู้ว่าพี่กุ้งไม่ชอบ
หนูเลยไม่กล้ากิน
ไม่ชอบอันนี้ ไม่นะคะ
ลูกแก้วไปซื้อน้ำอยู่ค่ะทุกคน
ขอบคุณครับ
เก็บขยะ
ทำไมมันมันเป็นน้ำ
ขอเก็บขยะ
ลองลองชิมดูมันเป็น
ลองมันอร่อยมันเป็นน้ำกุหลาบ
มันอร่อยแต่หน้า
วิ่งถือ
ไม่เอาน้ำกุหลาบกินไม่ได้
ปิ่น แต่หน้าปิ่นหน่อย
ปิดแล้วทำไมปิ่นไม่ส่งอันนี้ให้อะตอมกินน่ะอะตอมกินเสร็จ
แพ้ดอก
เออนั่นดิ
แล้วอ่ะ เนี่ย
อะตอนมันไม่ได้กินอะไรเลย
อะไรไม่ได้กินเลย
เนี่ ยกินแล้วนี่ไง
เนี่ยของมันได้
พี่เคยกินน้ำกุหลาบ
เอาไปไหม
ไม่เอา
ท้องเสียท้อง
ทำไมอ่ะ
เฮ้ยแล้วหนูจะ หนูก็เพิ่งเคยเคยเคยกินครั้งแรกเหมือนกัน
เอาละ
ไม่หมายถึงพี่นะพี่นะแพ้
ทุกคนคะเดี๋ยวนะ
อร่อยแกเลยให้คนอื่นกินใช่ไหม
นั่นดิ แซน แซนมีแผนร้ายเหรอ
อร่อย อร่อย
แฟนมาซับหน้ามา
เดินจนสะดุด ลมมัวแต่มองเธอไม่มอง
แล้วคืนนี้ฉันกลับไปฉันจะไปร้องเพลงนี้แหละ
ใจมันสะดุดรัก
รักรักเจอพีค
หนูเอาอันนี้กลับไปอัน
ได้เลยลูก
ขนมอะไรอ่ะ
เอาหลายๆอันก็ได้ลูก
เอาแก้วหน่อยดิ
แทนมันอร่อยนะ
นั่นดิ
มันคือขนมอะไร
ไปแก้วข้างนอก
เดี๋ยวไปถามให้
เดี๋ยวไปถามเอง
ได้แล้วค่ะขอบคุณครับเดี๋ยวมันผมมันจะแฟบหมายถึงว่า มันจะซีดถ้ามันโดนความร้อนเยอะ
พอไหม
ได้ค่ะขอบคุณครับ เดี๋ยวนี่
อุ้ยปิดระวัง
เมาข้างหน้ามันเดี๋ยวนี้ให้ นั่ง
ทุกคนคะ
นั่งหันหน้ามา
ประมาณเราจะเสีย
นั่งหันหน้ามา
เราก็ตรง
เดินจนสะดุดล้ม
อุ้ยอยากได้กางเกงตัวนี้จังเลยกางเกงแฟนใช่ไหม
ใช่
อันนี้ถ่ายไหมเสร็จ
ใส่ตอนเนี้ย
เรากอมายังอ่ะ
นั่นดิ No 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 raining today.
Shooting no not finished right now still have one scene left เดินไม่ถึงสักทีมัวแต่สะดุดล้ม
ขอบคุณค่ะแต่แล้วนี่ Thank you ครับ
Yes, ลูกแก้ว head is okay.
ว้าว yes เห็นเห็นลูกแก้ว
Helicopter helicopter
Where is my phone?
ของใคร
นี่ไงปิ่น
อันนี้ของใครอ่ะ
หาเจอแล้ว
แปลกๆ
อันดา
ของอันดาค่ะ แปลกๆเออ
เก็บแล้วนะ
ได้จ้า
เอาอะไรมาบ้างนะ เอามีกระเป๋าอันนี้
ร้อนฉ่ำเก็บของไปแล้วนะ
โอ้ยฝาละปิ่น ปิ่นปิ่นมาเอาไลฟ์ตัวเอง
ไปแล้วนะคะทุกคน See you next time. Bye bye. เสร็จแล้วหนูหาลูกแก้วไม่เจอนะคะทุกคน
จริง
น้องไปไหนสักที่หนึ่ง
อันนี้ปิ่นเนาะ
หวีปิ่นใช่อันนั้นจะเอาไปใช้ไหมคะ
ไม่ใช่ค่ะ
เฮ้ยอันนาปิ่นเอารองเท้ามาคืนอะ
เอาไว้ก่อน
มันก่อนแล้วกันนะ
เอามาคืนที่บ้านสิ
มาบ้านฉันสิ
จบ จบ
ได้มาวินอยู่ปะล่ะเดี๋ยวไปหามาวิน
มาวินไม่อยู่วันเนี้ย
จบมันไม่ไป
มาวินเมื่อวานไปซื้อรองเท้า
นี่ถ่ายรูปมาแล้วนี่ว้าย
ขอโทษค่ะ
See you next time. Love you guys.
Bye
Bye bye. See you all tomorrow we have a live.
เจอกันที่ลีโดนะคะ
แล้วก็เจอกันที่ลีโดกับพี่อะตอม
ลีโดสยาม
Yes, and tomorrow we have a live Mellow Pop. Bye bye. See you. อุ้ย
ได้
อุ้ยหายไปแล้ว
ได้ค่ะ
Bye bye. Love you. Bye bye ค่ะเจอกันพรุ่ง